กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เฮงได้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้จะพาเพื่อนๆไปไหว้กราบสักการะหลวงพ่อสาครนะคะ วัดหนองกรับ จังหวัดระยองค่ะเพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปด้านในนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็กราบสักการะ องค์หลวงพ่อกันนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เพื่อนๆก็มาติดแผ่นทองที่องค์หลวงพ่อได้เลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวหลังจากที่เราติดแผ่นทองเสร็จแล้วนะคะ จะพาเพื่อนๆไปด้านข้างนะคะ ตรงนั้นจะมีในส่วนของ พระพิฆเนศไอ้ไข่ กุมารทองจินดามณี แล้วก็ปู่ชูชกนะคะ ก็จะกราบขอพรในเรื่องของโชคลาภเงินทองนะคะเพื่อนๆ ระหว่างนี้เดี๋ยวจะขอเล่าประวัติคร่าวๆของกุมารทองจินดามณีนะคะ เพราะว่าเหล่า FC เขา ให้ความสนใจแล้วก็ฮือฮากันมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ากุมารทองของหลวงพ่อสาครนะคะโด่งดังสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาฟังประวัติคร่าวๆกันนะคะ กุมารทองจินดามณี รุ่นแรกของหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับ ไม่เป็นสองรองใครค่ะ เป็นผงพายกุมารแม่ส้มนะคะ หรือผงพายกุมารจินดามณีในพระขุนแผนของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ เป็นกุมารที่โคตรเฮงโคตรเฮี้ยน แล้วก็โคตรแรงเลยค่ะเพื่อนๆ ผงพายแม่ส้มนะคะ คือแม่ส้ม เขาจะตายท้องกลม ได้ถูกนำมวลสารของกุมารทองที่อยู่ในท้องของแม่ส้มนะคะ ได้นำมาตำเป็นผงพายกุมารทอง ต้องบอกก่อนเลยนะคะเพื่อนๆ ว่าเป็นวิชาโบราณ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยก็ยังทำกันอยู่ เป็นผงพายกุมารอย่างแท้จริง โดยมีมวลสารนะคะ แล้วก็ทำตาม เคล็ดวิชาโบราณนะคะ มีพุทธคุณต่างๆ โดยมีมวลสารเก่าของหลวงปู่ทิมด้วยนะคะ เช่นผงว่าน แป้งเสก น้ำมันพายช้างผสมโขง ดินเจ็ดโป่ง ดินเจ็ดปวก ดินเจ็ดท่า ดินเจ็ดป่าช้า ขี้ตะไคร่เสมาเจ็ดวัด และมวลสารที่สำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือผงพายกุมาร ซึ่งเป็นต้นตำรับเลยนะคะ ที่สำคัญของปู่ทิมได้มอบไว้ให้กับหลวงพ่อสาครนะคะ หากจะพูดถึงกุมารทองนะคะ หรือพายกุมารนะคะ หรือพายกระซิบนั้นนะคะ เป็นความเชื่อความศรัทธาของชาวพุทธเรานะคะ กระทั่งแม้ชาวต่างชาตินะคะ ก็ยังข้ามน้ำข้ามทะเลมาบูชานะคะ เพื่อนำกลับไปบูชา เพราะว่าพวกเขาเชื่อในพุทธคุณปาฏิหาริย์ของกุมารทองนะคะ ว่าจะนำความร่ำรวยความเฮงๆปังๆ ความอยู่เย็นเป็นสุขมาให้กับครอบครัวนะคะ พุทธคุณนะคะ การเรียกลูกค้าให้มาซื้อสินค้า เงินทองไหลมาเทมา ดูแลคนในครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขปลอดภัยนะคะ โชคลาภมีฤทธิ์มีเดชนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเอง ระหว่างนี้นะคะเพื่อนเดี๋ยวเรามาขอโชคขอลาภกุมารทองจินดามณีกันนะคะ ขอให้เราเฮงๆปังๆร่วมกันนะคะเพื่อนๆ FC มาค่ะเพื่อนๆเรามาลุ้นกันเลยค่ะ ขอให้เราเฮงๆปังๆร่วมกันเลยนะคะเพื่อนๆ สาธุ มาต่อค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปด้านในนะคะ บริเวณตรงนี้ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปกราบสักการะ องค์หลวงพ่อสาครนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ห้ามเพื่อนๆจุดธูปเทียนนะคะ แม้แต่แผ่นทองก็ปิดไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆกราบสักการะขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลอย่างเดียวเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวเราพาเข้าไปข้างในนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปไหว้สักการะ องค์หลวงปู่ทิม แล้วก็หลวงพ่อสาครกันนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตเรานะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆตั้งจิตตั้งใจนะคะ ไปต่อค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปบริเวณด้านข้างนะคะ จะพาเพื่อนๆไปพิพิธภัณฑ์นะคะเพื่อนๆ ไปกราบสักการะสรีระสังขารของหลวงพ่อสาครนะคะเพื่อนๆ บริเวณด้านหน้าก็จะมีในส่วนของวัตถุมงคลนะคะ ที่เจ้าหน้าที่เขาวางไว้ให้นะคะเพื่อนๆ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถเช่าบูชากลับไปได้นะคะ มาค่ะเพื่อนๆ ในส่วนของ เครื่องสักการะนะคะ ก็จะเป็นธูปเทียนแพนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนำธูปเทียนแพนะคะ มากราบสักการะองค์หลวงพ่อได้เลยนะคะ ตรงบริเวณส่วนที่เป็นด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะคะก็จะเป็นองค์หลวงพ่อนะคะ ที่บรรจุอยู่ในโลงแก้วนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆกราบสักการะบูชาตั้งจิตตั้งใจนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อให้ชีวิตเราดีๆขึ้นไปนะคะเพื่อนๆ องค์หลวงพ่อสาครนะคะ จะบรรจุอยู่ในโลงแก้วนะคะร่างกายไม่เน่าไม่เปื่อย ซึ่งเป็นที่อัศจรรย์ใจมากนะคะ สังขารไม่เน่าไม่เปื่อยไม่มีกลิ่นเนื้อตัว เหมือนคนที่นอนหลับนะคะเพื่อนๆ เพียงแค่ผิวแห้งแข็ง แล้วก็ในส่วนของ เครื่องใช้ต่างๆของหลวงพ่อนะคะก็จะมีบรรจุอยู่ ในโรงบางส่วนนะคะแล้วก็บริเวณที่อยู่รอบๆที่ทางเจ้าหน้าที่ ใส่บรรจุไว้ตรงด้านข้างนะคะก็เราสามารถ ดูได้เลยนะคะว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนที่หลวงพ่อท่านมีชีวิตอยู่ท่านใช้ชีวิตยังไงบ้างเครื่องใช้ต่างๆมีอะไรบ้างนะคะหรือแม้กระทั่ง บทสวด หรือว่าคาถาต่างๆก็ มีให้ดูด้วยนะคะเพื่อนๆก็เพื่อนๆสนใจก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะคะ ระหว่างนี้เดี๋ยวขอเล่าประวัติคร่าวๆของหลวงพ่อสาครให้ฟังนะคะเพื่อนๆ ประวัติของหลวงพ่อสาครวัดหนองกรับจังหวัดระยอง หลวงพ่อสาครมีชื่อเดิมว่าสาครไพศาลี เกิดในตระกูลชาวไร่ชาวนา อยู่ตำบลหนองกลับอำเภอบ้านค่าย เป็นสถานที่เดียวกับบ้านเกิดของหลวงปู่ทิมนะคะเพื่อนๆ ท่านมีพี่น้องทั้งหมด2 คนตั้งแต่เล็กจนโตนะคะได้ติดตามโยมพ่อโยมแม่นะคะไปทำบุญที่วัดละหารไร่เป็นประจำนะคะ เกิดความเลื่อมใสศรัทธานะคะในตัวหลวงปู่ทิมนะคะ ว่าท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สงบนิ่งสำรวม ควรแก่การเคารพยกย่อง หลวงปู่ทิม ท่านยังเก่งรอบด้านนะคะเป็นทั้ง หมอยาสมุนไพรรักษาชาวบ้าน เก่งด้านคาถาอาคมปลุกเสกเครื่องรางของขลังนะคะต่อมานะคะโยมพ่อโยมแม่นะคะถวายท่านให้เป็นลูกบุญธรรมของปู่ทิมแล้วนะคะ ท่านก็ได้มาที่วัดละหารไร่ตลอดนะคะ แล้วก็ได้บวชเรียนนะคะแล้วก็ได้แวะเวียนมาหา หลวงปู่ทิมตลอดนะคะ แล้วก็ได้เป็นศิษย์เอกผู้สืบทอดพุทธาคมนะคะจากหลวงปู่ทิม อิสริโกวัดละหารไร่นะคะเพื่อนๆ ตามที่เพื่อนๆได้ฟังประวัติคร่าวๆนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆหากเพื่อนๆสนใจก็สามารถ หาประวัติได้จากใน Google ได้เลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อ จะได้มีความรู้ลึกๆในส่วนของข้อมูลต่างๆนะคะสำหรับใครที่ศรัทธานะคะเพื่อนๆ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะตามที่เพื่อนๆเห็นนะคะก็จะเป็นในส่วนของเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆนะคะของ องค์หลวงพ่อสาครนะคะ เพื่อนๆสามารถเดินชมได้ทั่วเลยนะคะเพื่อนๆ เชิญชวนเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวกันได้เลยนะคะที่วัดหนองกลับนะคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปต่อนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของเจดีย์พุทธาเมตตานะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปไหว้หลวงปู่ทวดกันนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆเข้ามากราบสักการะองค์หลวงปู่ทวดกันตรงนี้นะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกคนเลยนะคะเพื่อนๆ ไปต่อค่ะเพื่อนๆ ตรงด้านข้างนะคะก็จะมีในส่วนของ พระพรหมสีหน้านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบสักการะบูชาองค์พระพรหมสีหน้ากันนะคะเพื่อนๆ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ไปต่อค่ะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ โบสถ์นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเห็นลวดลายนะคะ หลังคาโบสถ์นะคะเพื่อนๆสวยมากเลยใช่ไหมคะ มาค่ะเดี๋ยวเรากราบสักการะองค์หลวงพ่อโสธรกันก่อนนะคะเพื่อนๆ ไปต่อค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปกราบสักการะรอยพระพุทธบาทด้านบนกันนะคะเพื่อนๆ ก็ให้เพื่อนๆกราบสักการะนะคะรอยพระพุทธบาท ตรงนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็ในส่วนของรอยพระพุทธบาทนะคะได้กล่าวว่าผู้ใดที่ถวายกราบสักการะแล้วนั้นนะคะก็เสมือนได้กราบสักการะรอยพระพุทธบาทของผู้มีพระภาคเจ้านะคะแม้ว่าจะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปนานแล้วก็ตามทีนะคะ หากแต่พุทธานุภาพ พุทธศาสตร์ทุกคุณนะคะนั้นยังคงอยู่ไม่เสื่อมคลายนะคะเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆติดแผ่นทองได้เลยนะคะ ขอให้เพื่อนๆ FC เฮงๆปังๆนะคะเพื่อนๆมาค่ะ เดี๋ยวขอตีฆ้องแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป สักการะ ท้าวเวสสุวรรณนะคะที่อยู่ทางด้านหน้านะคะเพื่อนๆในส่วนของ เครื่องของบูชาต่างๆนะคะก็ทางเจ้าหน้าที่เขาจัดเตรียมมาให้แล้วนะคะก็ให้เรานำเครื่องสักการะมาบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะได้เลยนะคะเพื่อนๆกราบขอพรกันได้เลยค่ะ แล้วข้างในที่เพื่อนๆเห็นนะคะตรงนี้จะเป็นในส่วนของ ศาลพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้เลยก็ให้เราเข้าไปกราบสักการะบูชาได้เลยนะคะเพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนๆ มาขอพรกันค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า มีเหล่า FC ที่เขา ปังๆเฮงๆกันนะคะเขาก็นำของมาไหว้สักการะบูชานะคะ ทั้งดาบทั้งไก่ปั้นปูนปั้น ต่างๆมีมากมายเลยค่ะเพื่อนๆทั้งซ้ายขวานะคะ ใครสนใจก็มาขอโชคขอลาภตรงนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆบริเวณรอบข้างนะคะ ก็จะมีในจุดของ วัตถุมงคลนะคะเพื่อนๆที่ทางเจ้าหน้าที่เขา เตรียมไว้ให้นะคะก็จากการที่สอบถามเจ้าหน้าที่นะคะในส่วนที่อยู่ในตู้นะคะที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเนาะถ้าส่วนนี้ก็คือส่วนที่ทันหลวงพ่อสาครนะคะถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเช่าบูชาก็มาบูชาตรงนี้ได้เลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะที่เป็นที่กล่าวขานเลยนะคะว่าสวยแล้วก็สะอาดมากนะคะเพื่อนๆก็เพื่อนๆจะเห็นจาก ตรงด้านหน้านี่เลยนะคะทั้งลวดลายตรงกำแพงหลังคานะคะ หรือแม้กระทั่งซุ้มประตูวัดนะคะก็เป็นฝีมือหลวงพ่อนะคะท่านออกแบบเองทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ ทั้งจิตรกรรมประติมากรรมทุกอย่างเลยนะคะลวดลาย หลวงพ่อท่านเป็นคนออกแบบค่ะห้องน้ำก็สะอาดแม้แต่ประตูกำแพงเพื่อนๆดูสิคะเนี่ยสวยมากเลยใช่ไหมคะ เขาบอกว่าเป็นห้องน้ำที่มีความสะอาดและก็สวยที่สุดของภาคตะวันออกเลยนะคะเพื่อนๆ ห้องน้ำก็จะแบ่งฝั่งซ้ายเป็นของผู้หญิงนะคะฝั่งขวาเป็นของผู้ชายนะคะเพื่อนๆ ก็ เข้ามาก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าให้เรียบร้อยนะคะจะได้ไม่ทำพื้นห้องน้ำเลอะนะคะเพื่อนๆก็หลังจากที่ใช้บริการห้องน้ำเสร็จแล้วนะคะก็ตรวจดูความเรียบร้อยก่อนที่จะออกไปนะคะให้รักษาความสะอาดเหมือนตอนที่ก่อนเราจะเข้ามาด้วยนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปทาง หลังวัดนะคะ ก็ หลังวัดมีอะไรเดี๋ยวเราพาไปดูกันค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของหลังวัดนะคะที่มีแม่ตะเคียนนะคะก็คือแม่นางน้อยแล้วก็แม่นางใหญ่นะคะที่เขาอยู่ตรงนี้ ก็ ในส่วนของเครื่องสักการะบูชาก็อยู่ทางด้านหน้าเลยนะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยวเรา นำไป ถวายแม่นางน้อยแม่นางใหญ่ด้านในนะคะเพื่อนๆสงสัยใช่ไหมคะว่าแม่นางน้อยแม่นางใหญ่คือใครมาค่ะเดี๋ยวจะเล่าประวัติคร่าวๆให้ฟังนะคะ ประวัติคร่าวๆนะคะ เนื่องจากว่า ต้นตะเคียนนะคะ ถูกฟ้าผ่าตายนะคะเพื่อนๆแล้วเจ้าของที่เนี่ยเขาก็จะทำการรื้อถอนแล้วก็จะตัดออก ก็ได้มีพนักงานคนหนึ่งนะคะเขามาบอกกับแม่ตะเคียนว่าถ้าหากว่าเขามีโชคปังๆโชคใหญ่นะคะเขาจะ หาที่อยู่ ให้แม่ตะเคียนใหม่นะคะแล้วเขาก็มีโชคปังๆจริงๆเขาถูกรางวัลใหญ่นะคะเพื่อนๆเขาก็มาทำตามสัญญานะคะเขาก็ย้ายแม่ตะเคียนแม่นางน้อยแม่นางใหญ่นะคะ มาอยู่ที่หลังวัด หนองกลับนะคะเพื่อนๆ ก็ถ้าหากใครที่มีบุญสัมพันธ์หรือถูกชะตากับแม่ตะเคียนนะคะ ก็แม่ตะเคียนเขาจะให้โชคนะคะเพื่อนๆ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะบริเวณรอบๆนะคะก็จะมีชุดไทยของเซ่นไหว้ต่างๆนะคะมากมายเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามา ขอโชคขอลาภจากแม่ตะเคียนน้อยแม่ตะเคียนใหญ่กันนะคะว่าเราจะมีโชคปังๆไหมคะเพื่อนๆ ตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆหวานเจี๊ยบ โอเคนะคะเพื่อนๆ ขอให้แม่ตะเคียนให้โชคเหล่า FC ด้วยนะคะ ไปต่อค่ะเพื่อนๆบริเวณด้านข้างนะคะ ก็จะเป็น สถานที่ปล่อยปลาหรือว่าให้อาหารปลานะคะ ก็หลังจากที่ เราเสร็จภารกิจเนาะเราก็จะพาเพื่อนๆมาให้อาหารปลานะคะ ตรงนี้เดินลงได้เลยค่ะเพื่อนๆพอทำบันไดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ในส่วนของอาหารปลาก็อยู่ทางด้านล่างนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ ในส่วนของการให้อาหารปลาหรือปล่อยปลานะคะเพื่อนๆจะส่งผลให้ผู้ให้มีอายุยืนยาวไม่เจ็บไม่จนนะคะ ไม่ป่วยนะคะ สุขภาพแข็งแรง เพราะการให้อาหารปลาเป็นการให้ทานอย่างหนึ่งนอกจากนั้น การแบ่งปัน การให้ผู้อื่นยังส่งผลให้เรายิ่งได้รับคืนกลับมาด้วยนะคะเพื่อนๆ ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ FC ครั้งต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ ว่าเราจะพาเพื่อนๆไปมูที่ไหนกัน ขอให้เพื่อนๆ FC เฮงๆปังๆร่วมกันนะคะหวานเจี๊ยบ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เฮงได้